สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Pet Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาอ่าเล่นเกมที่มันแบบเหมือนลอกเกม Pet Simulator นะ คือแบบมาจาก Pet Simulator เลยนะครับ อ่า ซึ่งท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราพิมพ์คำว่า Pet Simulator ลงไปในช่องค้นหาของ Roblox เนี่ย มันจะเป็นยังไง มา งั้นลองไปค้นดูกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็จะค้นลงไปนะว่า Pet Simulator ครับ อ่ะ Pet Simulator แบบไม่มี X นะครับ ไม่มีตัว X นะ ลองค้นไปดูครับ นี่ครับ <laughs> มันก็จะขึ้น map อะไรมาเยอะแยะเลยครับ อ่า เช่น อ่า map Pet Simulator เก่าเนี่ย มันก็มีนะ คืออันนี้ก็จะเป็นตัวต้นแบบของ map Pet Simulator X เลยนะครับ แล้วก็ อ่า ลองไปดู map ไหนที่น่าสนใจบ้างนะ นี่ไง อ่า Pet Simulator X Mod Mod เฮ้ย เฮ้ย ลอง ลองดูหน่อย มันเป็นยังไงเกมนี้ ลองเล่นดูหน่อยครับ ดูหน่อย อ่า น่าจะแบบ อ่า เป็นเกมลอกเลียนนะครับ ลอกเลียน ลอกอะ เกมลอกนะครับ ดูหน่อย โอ้โห เฮ้ย ขนาดหน้าเข้ายังคล้ายอ่ะ โอ้โห อันนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย Pick your pet ให้เลือกสัตว์ ให้ผมเลือกสัตว์ เอา เอาให้ เอา ให้ผมเลือกเป็น Huge เลยเหรอ นี่ Huge อะไรเนี่ย อันนี้ Huge อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้ Huge อะไรไม่เคยเห็น Magical Fox เอา อะไรครับเนี่ย เฮ้ย แต่เกมเขาทำมาได้เหมือนมากเลยนะ เหมือนมากเลยครับ เนี่ย ดูดิ เอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ย หุย เกมเหมือนนะครับ เกมเหมือนบอกก่อน มีสเก็ตบอร์ดแล้วด้วย เอา แล้วอันนี้อะไรเนี่ย car มี car ด้วย โอ้โห เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้โห รถแรงมาก นี่เราจะใช้เป็นอันนี้นะครับ เออ เนี่ย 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 เออ แล้วก็ วี พี เฮ้ย วี พี ก็ปลดล็อกด้วย โอ้โห เอาเข้าไปครับ เอาให้สุดนะ แล้วขุด ไปขุดกล่องนี้ ขุด อ่า ขุดกล่อง ขุดกล่องสิลูก เออ ขุด อะไรเนี่ย ทำไมมัน เฮ้ย เอ่อ อันนี้ อ่ะ อะไรเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไป เออ เอา เอา อะไร เอา เอา แล้วได้ free gift อีก เอา เอาเข้าไป อัน อันนี้งงแล้ว เอา เฮ้ย มาเราได้ free gift ที่เปิดได้แต่ Titanic ครับ แล้วทำไมมันสั่นๆเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มันสั่นๆเนี่ย เอา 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 ไหนลองดูหน่อย gift แล้วเปิดนะครับ เปิด เปิดสิพี่ เอา มันเปิด โอ้โห เกมมัน โอ้ โอ้โห เอา เปิดอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ได้ Titanic เอา เออ งง อันนี้งงเลย เอา นี่ ขี่ได้ <laughs> ขี่ได้ด้วย เอา สัมผัส Titanic ครั้งแรกครับผมเนี่ย เอา เอาดูได้ Titanic แล้ว เฮ้ย ดีกูชอบแมน เอา เปิดนี้ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา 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 เกมโคตรแหลกเลย เกมแหลกเกิน เอา เอา โอ้โห โอ้โห เกม โอ้ เราเปิดได้ Titanic อีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เกมมันแหลก เกมเราไปหมดแล้ว เอา นี่ไปขุด โอ้โห โอ้โห บอกเลยว่าแหลก แหลกมากนะครับ แหลกมากเกมนี้ โอ้โห เออ แล้วเราไปโลกต่อไปได้แล้ว เฮ้ย มันแหลกอะ เฮ้ย เกมนี่มันต้องการอะไรจากเราเนี่ย โอ้โห แล้ว Titanic เราไปไหนอีกแล้ว Titanic หาย เอา เอาเข้าไป โอ้โห เกมโคตรดีครับทุกคน บอกเลยว่าเกม โอ้ โอ้ ทุกคนนะครับ โอเค สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกม Pet Simulator X แบบ mod นะ เออ บอกเลยว่าโคตรเกรียนนะครับ โคตรเกรียน ได้ Titanic ภายในไม่ถึงสิบนาทีอะคิดดูดิ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ อ่า สำหรับเกมนี้ก็ โอ้โห มันสั่นนะ สำหรับเกมนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูเกมอื่นกันเลยนะครับ มาแล้วครับ กับเกมของเรา อ่า มีเกมอะไรน่าสนใจอีกอะ นี่มี mod แล้ว Pet Simulator สอง นี่ก็เป็นต้นแบบเหมือนกัน Pet Simulator X เอ้ย ไม่ใช่ X อันนี้เป็น Pet Simulator Y เออ Pet Simulator Y ต้องมานะ ต้องมา นะ คืออะไรเนี่ย Pet Simulator Y โอ้ เฮ้ย ทำไมหน้ากันมันคล้ายๆกันเลย Pet Simulator Y เฮ้ย หน้ามันคล้ายๆกันมากเลย อ่ะ ดูดูดู นี่กด skip เอา โอ้โห เริ่มต้นมา มันให้เลือก เอา เอา เลือก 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 เราเลือกอะไรครับ เอา อย่างนั้น เอา เราเลือกเป็น เอ่อ อันนี้ฮิปโปนะครับ ฮิปโป โอ้โห เริ่มต้นเกมมาเรามีเพชร ห้า บี ครับทุกคนครับ ไม่ใช่ ห้า บี ห้า ที แล้วก็แพ็ค Exclusive ของเรานะครับ ใช้ โอ้โห ใช้เพชรเปิดด้วย ใช้เพชรซื้อ อย่างงี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห เห็นแล้วเหนื่อย เหนื่อยใจนะครับ เหนื่อยใจ เอา เอาล่ะ เอาล่ะ โอ้โห อย่างเต็มไปหมดนี้ โอ้โห เยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยว โห ทำไมมันคล้ายๆกันเลย ดู <laughs> map อะไรครับเนี่ย เฮ้ย สเก็ตบอร์ดเราเลือกได้ด้วยใช่ไหม เออ เหมือนเหมือนกันเลย เฮ้ย มีรถเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้โห ได้กิฟต์อะไรอีกแล้ว ดู ดูรถของเรา มันแหม โอ้โห เฮ้ย เราได้กิฟต์มาอีกแล้ว อ่ะ เปิด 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 เปิดหน่อย อืม เปิดแล้วได้ โอ้ บอกเลยว่าแบบนี้เป็นแบบที่สุดจริง เอา เอา เข้าไป เอา เออ <laughs> โอ้โห ไหนดูซิ ตรงนี้มีโซนอะไรบ้าง โซนอะไรบ้าง ฮาโลวีน โห ฮาโลวีนเก่ามากเลยนะ ผมยังไม่ทันเลยอะ ฮาโลวีนนะครับ ฮาโลวีน แล้วก็มีตรงไหนอีกนะ อ่า ตรงนี้ก็อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ ทารัมเนี่ย คืออะไร ฮาโลวีนเหมือนกันเหรอ แต่เป็นฮาโลวีนแบบเก่าใช่ไหม อ๋อ นี่ฮาโลวีนแบบเก่าไม่ทันเหมือนกัน อันนี้เราไม่ทันเหมือนกันนะครับ หรือว่าไม่ทัน ไม่ทันทั้งสอง ปัง แต่ map เขาทำมาคล้ายมากเลยนะ มันเหมือนมากเลยอะ ดูดิ เออ ไหนดูแบงค์ดิ แบงค์เหมือนจริงเปล่า เก็บงาน เก็บงานละเอียดไหม เฮ้ย แบงค์เอาสัตว์เข้าป่ะ เอาสัตว์เข้าได้ป่ะ ไหนดูดิ เช็คงาน เฮ้ย สัตว์เข้าได้ด้วย เฮ้ย งานนี้มัน โอ้โห เกมนี้เก็บงานละเอียดนะครับ เก็บงานละเอียด แล้วตรงนี้ล่ะ ต้องใช้เพชรเท่าไหร่ สิบ บี เฮ้ย อันนี้ใช่เลย เป๊ะ อันนี้บอกเลยว่าเป๊ะ เอา โอ้โห สุดยอด แมปลอกเลียนแบบ <laughs> โอ้โห แล้ว อ่า นะ งั้นมา มาทดลองความเกลือของเกมนี้ ว่ามันจะเหมือน Pet Simulator X นะครับ อ่า ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มี Exclusive Comet Egg มาจากไหนนี่ เฮ้ย อันนี้ข้ามโลกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ละ โอ้โห Exclusive M <laughs> เฮ้ย M M M สิบ Egg โอ้โห จะบ้าเปล่า อ่ะ มา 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 ไอ้นี่ อันนี้ไม่เคยเห็น แปลกดี ซื้อมา ซื้อมาให้หมด ซื้อมา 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 เออ พอ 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 ซื้อแค่นี้ นี่นะครับ โอ้โห ภาพไม่โหลดอ่ะ โอ้โห ภาพไม่โหลด อย่างนั้นก็ลองดูหน่อยนะ อ่ะ เปิดทีละแปดอันไปเลย เพื่อความเมามัน นี่ โอ้โห เปิด เปิดไปอีก เปิดไปอีก อ่ะ เพื่อความรวดเร็ว เอา เปิดอีก เอา โอ้โห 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 ขึ้นเต็มจอ บอกเลยว่าจังหวะนี้ ขึ้นเต็มจอ โอ้โห อื้อหือ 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 เว้ย โอ้โห เปิดต่อทีครับ รออะไร แมป แบบนี้มันสนุกจริงๆ เปิดมัน มันมือ บอกเลยว่ามันมือ นี่ เปิดต่อครับ ต่อครับ เปิดต่อครับ เติบ <laughs> เปิดรัวๆ โอ้โห เยอะเกิน แต่มันทำมาคล้ายมากเลยนะเกมเนี้ย เออ ดูดิ โอ้โห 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 เต็ม เต็ม เต็มหน้าจอ หมดเลย แต่เกลือเหมือนกันนะ <laughs> นี่เกลือเหมือนกันนะ บูทได้ไหม บูท แบบมันแบบเหมือนจริง บูท อ่ะ บูท แปะ บูทไปหน่อย บูทซะหน่อย อะไรเนี่ย ฮอกลักกี้ ทูลักกี้ คืออะไรเนี่ย อันนี้ ไม่เข้าใจ อ่า อืม แล้วก็ เปิดต่อ เปิดต่อสิครับ รออะไร อ่ะ เปิดต่อเราบูทเรียบร้อย อ่ะ เปิดต่อครับ มา มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรไหม จังหวะนี้ เออหือ อื้อหือ แปะ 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 โอ้โห แต่เสียงมัน มันไม่คล้ายนะ เสียงอะ เสียงมันจะเป็นอีกแบบนึงนะครับ ของ Pet Simulator X นะ เออ นะครับ นี่บอกแล้วเปิดมันมือ นี่ดูดิ <laughs> เปิดโคตรมันอ่ะ โอ้ ว้าว โอ้โห ระเบิด ระเบิด เฮ้ย แต่ก็เกลือเหมือนกันนะ เอาจริง เกลือเหมือนกันเลยนะ แต่เกลือเหมือนกันเลย อืม มีแพ็คอื่นอีกไหมอ่ะ หน้าตรงนี้ ฮอกลักกี้นี่คืออะไร ไม่เคยเห็น อันนี้ไม่เคยเห็น ฮอกลักกี้หรอ อ่า เออ มีอะไรแพ็คไหนน่าสนใจอีกบ้าง เอาเป็นแพ็ค อ่า แพ็ค แพ็คอะไรดี แพ็ค อ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เพน เพนโบ เพนเอ็ก เอ้ย นี่มาจากไหนเนี่ย อันนี้มาจากไหนเนี่ย แพ็คใหม่ไม่เคยเห็นนะ จัดมา จัดมาให้หมด แพ็คนี้ บอกเลยว่าจัดมา จัดมา จัดมาอีก เอา เอามาเยอะๆเลย อันเนี้ย เอามาเยอะๆเลย แปะ โอ้โห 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 เอามา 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 <laughs> เปิดน่าจะแบบ อื้อหือ เป็นร้อยครับพี่ ดูเป็นร้อยไข่อะไรเนี่ย เป็นร้อยเอามา เปิดทีละแปด อ่า เปิด เปิดต่อ เปิดต่อ เอา เปิดต่อ เปิดต่ออีก เอา เปิดต่อ เปิดต่อครับ เปิดจนกว่าจะได้ฮิว โอ้โห เปิดเยอะแยะ แต่ แต่ก็ โอ้โห เฮ้ย มี มีไข่ระเบิด ไข่ใหญ่ โอ้โห ได้ฮิว จังหวะนี้ได้ฮิว แต่มันบังหน้าจอมาก จอ อุ้ย ได้ฮิวอีกแล้ว ได้ฮิวใช่ไหม ฮิวหรือ Titanic โอ้โห ได้ฮิวครับ <laughs> โคตรมันอ่ะ เกมนี้โคตรมัน บอกเลยว่าโคตรมัน เออ บอกเลยว่าแบบใครมาเล่นนี่คือ <laughs> แบบมันมากนะครับ มันมาก อ่า มาต่อ ต่อ ต่อ เปิดต่อครับ เปิดต่อ เปิดต่อ เออ ดูหน่อย ดูหน่อย มี มีไข่ใหญ่ไหม มีไข่ใหญ่ไหม เฮ้ย มี มี มีกิ้งอยู่สอง มีกุ้งอยู่สองลูก สองลูกที่มันกิ้งนาน แป๊ะ โอ้โห เปิดต่อ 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 อุ้ย ได้ขอ Titanic สักตัว ไม่ Titanic ผมไม่ออกเกมนี้ <laughs> เฮ้ย แต่เสียงเอฟเฟกต์มัน มันไม่ค่อยมีนะครับ เออ เสียงเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีนะ มาครับ ลูกนี้ ลูกนี้มันขยายใหญ่ครับ ลูกนี้ขยายใหญ่ โอ้โห ได้ฮิวเหมือนเดิม ฮิวเหมือนเดิม ตอนนี้มีฮิวหลายตัวแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย โอ้ย บอกเลยว่าเปิดโคตรมันอ่ะ เปิดมันมากนะครับ เปิดมันมาก เปิดต่อดิ รออะไร โอ้โห <laughs> เฮ้ย พอ อันนี้พอละฮะ พอ พอก็พอ พอก็พอ เพราะว่า มัน <laughs> โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเกมอื่นบ้าง เดี๋ยวเกมอื่นงอนนะครับ ไปเกมอื่นบ้างนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ก่อนไป อ่า ขอดูหน่อยว่ามันมีอะไรอีกบ้างนะครับ ดูเผื่อ เผื่อมีอะไรน่าสนใจอีก ไม่น่าจะมีแล้ว อ่ะ เปิดอีกสักทีไป <laughs> เออ ก่อนไป ก่อนไปนะครับ อ่า อันเนี้ยขอ Titanic หน่อยดี ขอ Titanic หน่อย เปิดมาหลายใบนะ Titanic Titanic ยังไม่เจอเลย เอา โอเค ไม่ได้ งั้น อ่า ไปเจอเกม เกม เกมอื่นแล้วกัน อ่ะ เกมอื่น <laughs> โอเค นี่มันสุดยอดจริงๆ บอกเลย ใครอยากแบบ ไม่มีเงินเปิดไข่ก็มาเปิดเกมนี้ได้นะครับ เพราะว่ามัน อ่า อะไร <laughs> มันมันมือเหมือนกัน บอกเลยว่ามันเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ โอเค ไป ไปเจอกันเองครับ มาละ อันเนี้ยมา หาเกมอื่น เฮ้ย Pet Simulator A <laughs> Pet Simulator เอ ไอ เฮ้ย เอ ไอ มา มาลองดูหน่อย เล่นไง โอ้โห Pet Simulator เอ ไอ ทำไมรู้สึกว่าหน้ามันคล้ายๆกันเลยอะ ดูดิ หน้าเข้าโคตรคล้ายกันเลย มาแล้วครับ โอ้ เฮ้ย ทำไมเกมมันคล้ายๆกันหมดเลยอะ เนี่ย เกมมันคล้ายๆกันหมดอะ สมมติเลือกไปก่อน เลือกไปก่อน เนี่ยเกมมันคล้ายกันหมดเลย มีให้ซื้อแพ็คเหมือนเดิม เกมมันคล้ายเกินไปแล้วนะ คล้ายเกินไปแล้ว แต่มา <laughs> เราจะเปิดดูเกมครับ มาทดลองความเกลือนะครับ ว่ามันจะเกลือไหมนะ เออ ใส่อันนี้มา บอกเลยว่าอันนี้มา อันนี้มาให้หมด Super Lucky มา โอเคนะครับ เอ่อ นี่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  X สี่ โอ้โห โอ้โห สามารถ เราสามารถซื้อคิวได้เลย <laughs> โอ้โห ซื้อคิวได้เลยเหรอ นี่เกินปุยมุ้ย บอกเลยว่าเกินปุยมุ้ย โอ้โห อันนี้ Titanic เฮ้ย มี Titanic ขี่แล้ว ดูกระโดดได้ด้วย โอ้โห โคตรเหมือน เหมือนมากนะครับ เหมือนมาก บอกเลย อ่ะ ออกก่อน นะ มาเปิด มาเปิดไข่ก่อน นะครับ เปิดไข่ เปิดไข่ต่อ เปิดไข่ต่อครับ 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 โอเคครับ โอ้โห มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ อ่า ทันที โอ้โห ขึ้นเต็มจอเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ฮิวสักตัวเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้มัน เอ่อ เกลือคล้ายๆกันเลยนะ เอา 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 มา มา มาต่อ รออะไรต่อครับ ต่อ อันนี้ต้องต่อบอกเลย นี่ นี่ โอ้ บอกเลยว่าขึ้นเต็มจอ โอ้โห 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 วัด เฮ้ย เฮ้ย มีไข่ใหญ่ มีไข่ มีไข่มันเริ่มโต แป๊ะ เฮ้ย ได้ โอ้โห มันบังอ่ะ มันบัง <laughs> โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห มันเกมอะไรครับเนี่ย เปิดต่ออีกสักที มาอีกสักชุด อีกสักชุด มา วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำคอนเทนต์ นี่ <laughs> เปิดไข่ดูวัดความเกลือ อ่า วัดความเกลือมาแล้วหนึ่ง อ่า นี่มาดู จะมีไข่ใบไหนโตอีกไหม ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย มี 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 มีอยู่หนึ่ง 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 เอา โตแล้ว โตแล้ว จังหวะนี้ บอกเลยว่าโต โต Titanic ไหม เฮ้ย Scavenger Hunt Find All Egg ยังมีอีกเหรอ Scavenger นะฮะ เฮานี่บอกอยู่จริงๆเลยนะสูเกมเนี่ย โอ้โห <laughs> พอพอครับ โอเค อย่างงั้นไปดูเกมอื่นนะ โอเคนะครับทุกคน เอามาดู ลองดูเกม Pet Simulator แบบ อ่า คลาสสิกต้นฉบับหน่อยครับ เออ เนี่ย เกมนี้คือเป็นเกมเริ่มต้นเลย ขอลองดูหน่อยนะครับ ว่าภาพมันเป็นยังไงนะ ไหนลองดูหน่อย อ่า อ่า Dog or Cat Dog or Cat เหรอ อ่า Cat มา Cat มาครับ อ่า Pet Name อะไรเดีย Pet Name จีจี้ป่ะ เจอ จีจี้เนี่ย จี จีจี้ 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 <laughs> จีจี้ โอเค โอเค มาครับ นี่คือสัตว์ของเรา โอ้โห เดินช้าอยู่นะ นี่เดินช้าอยู่นะ โอ้โห เดินช้าอยู่นะครับทุกคน ไหนมาดูหน่อย ดูหน่อย เฮ้ย แต่อันนี้คือจะเป็น map แบบคลาสสิกเลยนะครับ คลาสสิก อ่า ไปขุด ไปขุด โอ้แล้ว อ่า แมว แมว <chuckles> มานี่เร็ว มา มาขุดเร็ว มาขุดเร็ว โอ้โห รู้สึกว่าภาพของเกมคลาสสิกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมแบบแรกเลยไง คลาสสิกเลยครับ เนี่ยตรงนี้ ดู ยังมีโลกอีกยาวไกล บอกเลยว่ายังมีอีกยาวไกลนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากเลยนะ เออ นะ แล้วเขาก็พัฒนาเป็น Pet Simulator สอง นะครับ แล้วก็ อ่า ไปเป็น Pet Simulator X เออ นะ โห แต่ แต่ไหนดูดิ ดูตรงนู้นหน่อย <chuckles> เออ เราไปดูนู้นหน่อย มันตรงนู้นคืออะไรนะครับ นี่คือ map คลาสสิกของเรา เอ่อ ตรงนี้ หนึ่ง อ๋อ นี่ไงไข่เหมือนเดิมครับ ไข่เหมือนกันเลยครับ เนี่ยดูดิ มีไข่เหมือนกันเลย โอ้โห อื้อหือ ไข่ อืม <chuckles> เหมือนมากนะครับ เหมือน เหมือน นะดูดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห โอเค เกมนี้ <chuckles> รู้สึกว่าภาพของเกม Pet Simulator X มันจะพัฒนาขึ้นมากเลยนะ เพราะว่าภาพของเกม Pet Simulator X เนี่ยมันแบบดูมีสีสันกว่า ดูมีสีสันกว่าเยอะเลยดูดิ เนี่ยดูดิ <chuckles> ตรงนี้ โอเค งั้นไปเจอกันในเกม Pet Simulator สอง แล้วกันนะ มันก็จะเป็นเกมภาคต่อของเกมอันนี้นะครับ มาดูกันว่าภาพมันจะดีขึ้นไหม เออ นะ โอเคนะครับ เกม Pet Simulator สอง เราก็จะมี อ่า intro เข้าเกมแล้วนะครับ เออ เนี่ย เป็น biggame แล้วนะ เออ ตรงนี้ <chuckles> นะครับ พัฒนาขึ้นแล้ว นี่พัฒนา บอกเลยว่าพัฒนา เฮ้ย สัตว์มันเริ่มคล้ายๆเดิมนะครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นแมวเหมือนเดิมครับ แมว นี่แมวเราน่ารักขึ้น เออ น่ารักขึ้น สัตว์ก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ไข่ใน Pet Simulator X เนี่ย ผมว่ามันจะแบบมีการลอยขึ้นลอยลงนะครับ เออ มันขยับได้นั่นเอง และนี่กล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรนะครับ เออ แต่รู้สึกว่า อ่า แมปมัน อ่า แมปของ Pet Simulator X นี่มันจะสวยกว่านะ ดูดิ อ่ะ ลองขุดดูครับ อ่า ลองขุดขุด เออ เนี่ย ดู นะ ก็คนอาจจะเล่นน้อยนะ เพราะว่าเขาไปเล่น Pet Simulator X กันแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าแมป แมปเกมนี้มัน อ่า โมเดลนี่คือเอามาจาก อ่า Pet Simulator X นี่คือเอาโมเดลมาจากอันนี้เลยนะ เออ ผมว่านะครับ เพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะ แต่แค่เปลี่ยน อ่า เสียง เอฟเฟกต์ เปลี่ยนเสียงอะไร เปลี่ยนเสียง sound แค่นั้นเองครับ แล้วก็เปลี่ยนวิธีการเล่นด้วย ดู ดูดิ โลกเรานะครับ อี บอกเลยว่าสวยงาม เกม Pet Simulator สอง นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะ